อายุ หกสิบเอ็ด ยังสวยไม่ส่าง ไม่ต่างจากเดิม อัปเดตชีวิตล่าสุด นาถยาแดงบุหงา ก่อนจะเป็นคุณนายคุมฮิญาบ เกือบได้แต่งพระเอกมาก่อน อีกหนึ่งตำนานนางเอกเมืองไทย ที่เรียกว่าเป็นระดับซุปเปอร์สตาร์แห่งยุค แปดสิบ สำหรับกุ๊ก นาถยาแดงบุหงา อดีตนางเอกดัง ซึ่งห่างหายจากวงการบันเทิง หลังลงเล่นการเมือง และหันไปทำธุรกิจส่วนตัว ก่อนหน้านี้เจ้าตัวได้คบหาดูใจกับหนุ่ย อำพลเป็นภาพความรักที่สวยงาม แม้ไม่ได้อยู่ด้วยกัน ด้วยหน้าที่และความรับผิดชอบที่ต่างฝ่ายต่างต้องทำ แต่ความรักความรู้สึกดีก็ยังมีให้กันอยู่เสมอ ไม่คิดว่าความรักของทั้งสอง สุดท้ายแล้วจะกลายเป็นตอนจบเหมือนในหนัง ชีวิตปัจจุบัน นาถยาก็ผ่อนบทการแสดงลง อยู่บ้านเป็นแม่บ้านให้สามีและบุตรทั้งสาม ปัจจุบันยังคงสวย เรียกว่าเวลาไม่สามารถทำอะไรเธอได้จริงๆ